สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกันย์ Virgo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพ่ที่ได้ สามเหรียญ ห้าเหรียญ The Empress สิบถ้วย สี่ถ้วย แปดไม้เท้า หกดาบ สี่เหรียญ Wheel of Fortune เจ็ดเหรียญ ตัวตนเป็นคนที่ไม่ค่อยอัตคัดในเรื่องเงิน มักจะมีเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาตลอด แต่ก็มีคนมารีดมาไถมาหยิบมายืม ส่วนใหญ่แล้วชีวิตค่อนข้างจะสบาย หรือไม่ก็อาจจะมีรูปลักษณ์ที่ออกท้วมอวบ หรือเจ้าเนื้อ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการกิน หรือการไม่ขยับเนื้อขยับตัว หรือไม่ออกกำลังกายเลยอาจจะทำให้อ้วนได้ และเป็นคนที่มีแต่คนรัก คนเอ็นดู มีแต่คนชอบ การเรียน การศึกษาเป็นอะไรที่เรียนสบายๆ ไม่ค่อยจะมีอะไรยากลำบาก พอจะเจอปัญหาอุปสรรคก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่กำลังเรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต การเงิน การบัญชี การบริหาร การจัดการ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ นิเทศศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ หรืออาจจะเกี่ยวกับดีไซน์ ออกแบบ คหกรรม สถาปัตยกรรมศาสตร์ การงาน อาชีพ เป็นงานที่ชอบ เป็นงานที่รัก ทำแล้วรู้สึกมีความสุข ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับเงินไม่ค่อยคุ้มกับการทำงาน แต่ก็มีความสุขใจสุขกายกับงานกับสิ่งที่เลือก ประเภทงานประเภทอาชีพชนิดงานชนิดอาชีพที่อาจจะทำอยู่ หรืออาจจะเลิกทำในอนาคต นักบัญชี นักการเงิน นักจัดการ นักบริหาร นักสื่อข่าว ผู้สื่อข่าว ผู้อ่านข่าว ผู้ประกาศข่าว นักทำสื่อโฆษณา นักพูด นักบรรยาย ดาราศิลปิน นักร้อง นักแสดง นักดนตรี เอ็ม ซี วี เจ พริตตี้ นักออกแบบทั้งทางด้านการตกแต่ง เสื้อผ้า เครื่องประดับ หรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับการจัดงาน จัดปาร์ตี้ จัดอีเวนต์ต่างๆ หรืออาจจะไปเป็นพนักงานในบริษัทดังกล่าว นักรำ นักนาฏศิลป์ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับเป็นก้อนหรือเป็นงวด ค่อนข้างจะก้อนเล็ก ไม่ค่อยได้รับจำนวนเยอะ แล้วก็บางครั้งบางคราก็ไม่เพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ว่าสามารถขยับขยาย การงานหรือว่าบริษัทห้างร้านที่เป็นของตัวเองได้โดยการที่ไม่ต้องลงทุนด้วยเงิน อาจจะเป็นการลงทุนด้วยแรง หรือมันขยายตัวด้วยตัวมันเอง ส่วนโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง ส่วนใหญ่แล้วจะได้มาจากการทำงานเท่านั้น แต่ก็ในอนาคตจะมีเงินเก็บเป็นก้อน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ให้ระวังในเรื่องของการไม่ออกกำลังกาย อาจจะกินแล้วนั่งนั่งนอนนอน หรืออาจจะทำอะไรในการเคลื่อนไหวชักช้าร่ำไร ไม่มีการขยับของร่างกายหรือขยับเล็กน้อย หรืออาจจะกินของที่ไม่ได้บำรุงสุขภาพ อาจจะเป็นของมันของอ้วนง่าย ควรจะลดหรืองดของที่ทำลายสุขภาพ แล้วก็ควรจะออกกำลังกายจะได้ไม่เจ็บป่วยในอนาคต ส่วนอุบัติเหตุทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุใหญ่ไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด ช่วงนี้รักตัวเอง มีความสุขกับครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง ส่วนใหญ่แล้วมีแต่คนรักใคร่ปลองดองกัน เลยยังไม่อยากจะมีคู่หรือมีแฟนหรือคบหาใคร ส่วนคนที่ไม่โสด ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของเงิน อาจจะมีปัญหากันบ้างในเรื่องของการใช้จ่าย บางครั้งบางคราไม่ปรึกษากัน ซื้อของโดยที่มันไม่จำเป็นก็เลยอาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ควรจะปรึกษากันก่อน